นี่นะคะ ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน หอมหอมอร่อย สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อนนะคะ นี่ ปลาเนื้ออ่อนเราได้มาเนาะ3 ตัวตัวใหญ่ๆเนาะ สดๆนะคะเพื่อนๆมาดูส่วนผสมเนาะว่ามีอะไรก็จะมีนี่นะคะกะทิ พริกแกงแล้วก็ ใบมะกรูดกับพริกแดงเราหั่นเอาไว้ซอยเอาไว้โรย ตกแต่ง ให้สวยงามนะคะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยเนาะ นะคะเดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงเนาะเราก็จะผัดกับ น้ำมันนะคะใส่น้ำมันลงไป นิดนึงไม่ต้องเยอะ เปิดแก๊ส แล้วเราก็จะเอาพริกแกงไปผัดนะคะ นี่เป็นพริกแกงเผ็ดเนาะ ผัดให้หอมนะคะ ผัดพริกแกงหอมแล้วเราก็จะใส่กะทิลงไปก่อนเลยนะคะ เราจะปรุงก่อนเนาะเพราะว่าปลาเนื้ออ่อนนี่เขาก็จะสุกง่ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกะทิกล่องนะคะเพื่อนๆนี่เนาะ แล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ตาลปี๊บ กะทิเราเนาะใส่ให้หมดไปเลยนะคะ อันนี้กะทิกล่องนะคะเพื่อนๆหรือใครสะดวก เป็นกะทิสดก็ได้เนาะ แล้วเราก็จะใส่ผงปรุงรส หรือว่าชูรส แล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะน้ำปลา เดี๋ยวชิมก่อนเนาะ ว่าได้รสยังต้องการหรือยัง ที่เราปรุงเพราะว่าปลาเนื้ออ่อนเขาสุกง่ายเนาะ เดี๋ยวถ้าเผื่อเรายังไม่ปรุงแล้วพอใส่ปลาเนื้ออ่อนไปแล้วก็ไปปรุงเดี๋ยวเวลาคนมันจะเละเนาะ เราก็จะใส่ปลาลงไปเลยนะคะ ใส่ปลาลงไปแล้วเราก็ยังไม่คนเนาะ เดี๋ยวเราก็ จะปิดฝาไว้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ก่อนสัก แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ เราก็จะมากลับข้างปลา ข้างหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะปิดฝาไว้อีกแป๊บหนึ่งเนาะ นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าปลาเรา สุกหรือยัง นี่นะคะ เราก็จะ สุกแล้วเนาะ เพราะว่าปลาเนื้ออ่อนเขาก็จะสุกง่ายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตักใส่จานเลยค่ะ นี่นะคะ ฉู่ฉี่เราก็เสร็จแล้วเนาะ เราก็จะโรยด้วย ใบมะกรูดซอย นี่นะ แล้วก็ พริกนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เป็นอันเสร็จเนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ